สวัสดีครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวอยู่ที่อยุธยานะครับ ด้านหลังนี้จะเป็น วังจันทร์เกษมนะครับวันนี้ตาต้าพาเที่ยวจะไป เอ่อจะเป็นแม่น้ำตรงนี้นะครับจะข้ามฝั่งแม่น้ำตรงนี้ไป วัดมณฑปนะครับวัดมณฑป เดี๋ยวต้องรอเรือข้ามฟากก่อนนะครับว่า ยังไงนะครับ เดี๋ยวรอรอเรือข้ามฟากก่อน ที่เป็นเป็นเรือข้ามฟากนะครับ ยายเขากำลังมานะครับ นี่นะครับยาย มียายคนเดียวต้องรอ รอยายนะครับเนี่ย ยายกำลังพายเรือมา ต้องข้ามฟากไปฝั่งนู้นนะ แต่ไม่รู้ตอนนี้ราคาเท่าไหร่นะเรือข้ามฟากน่าจะไม่แพงเท่าไหร่ กำลังมา
ใช่อ่ะ
อันนี้น้องนักเรียนเทคนิค จะข้ามไปเที่ยวกัน
ได้อยู่น้องพอละ
อ่ารอบแรกไปก่อนคนเยอะ ไม่ไหว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอไปอีกรอบหนึ่ง
ไอ้แบงค์พายดิไอ้แบงค์มือไม่พายเอาพายลานะไอ้เหี้ย
มือไม่พายเอาไม้ลาน้ำ
ดูดิดูดิถ้าไม่พายลำบากเลยไม่โคตรมึนเลย
<laughs> เดี๋ยวเราไปอีกรอบหนึ่ง รอนี้รอบรอบนี้เต็ม
น้ำลิงอยู่ล่าง มึนเลย โดดเรียนไปโดดน้ำโคตรสุด นี่ทำเรื่องอะไรเปียกเปียกกันทั้งตัวเลย ไม่กว่าจะแห้งไง
มาแล้วมาแล้ว
พายแต่มันจะวนเอาดีเนาะ
ไปได้หมดไหมเนี่ยทุกคนไหมเนี่ย ยายขึ้นได้หมดไหม
เฮ้ยมึงไม่เคยขึ้นเรือไง
นี่เนี่ยมึงนั่งนี่เลย
เข้าไปนั่งคู่กันเด็กข้างในอ่ะตามกระทงอ่ะกระทง
ยายนี่แม่น้ำอะไรมายาย
ตอนนี้ลพบุรีค่ะ
แม่น้ำลพบุรีเหรอไม่ใช่แม่น้ำป่าสักเหรอ
ป่าสักท้ายโรงเรียน
อ๋อ
มีไปที่เจ้าพระยา
อ๋อก็เลยงงนะไม่รู้แม่น้ำไหนเป็นแม่น้ำไหน
แล้วอ้อมไปเนี่ยลพบุรี
อ๋อ
ป่าสักอยู่นู่น
น้ำล้อมรอบ
ป่าสักอยู่นู่น
สายสองมันจะเป็นสายสองหมดละ
เสร็จเสร็จเป็นแยกแยกใหญ่นู้นน่ะ
ครับ ยายมามามากี่โมงเนี่ยครับตอนเช้า
แยกใหญ่เป็นสามสายทั้งหมดอ่ะ
ตีห้าแล้วแล้วรอบสุดท้ายรอบกี่โมง
หกโมงค่ะ
หกโมงเย็น
เส้นนี้เป็นเออเส้นนี้เป็นเจ้าพระยา
โอ้ เหนื่อยแย่เลยสิ
ก็เปลี่ยนมั่งลูกเขามาเปลี่ยนตอนเช้า
อ๋อ
เอามาพาย
วิ่งอ้อมขึ้นบาง
อ๋อลูกก็มาเปลี่ยนบ้าง
มึงดูสะพานขึ้นไป
เลี้ยวซ้าย
มารับพระให้
แล้วดิไม่มีใครขึ้นเลยสะพาน
ไป
อ๋อ
ขึ้นไปบางช้างเป็นลพบุรี
โมงครึ่ง
ถ้าเลยอ้อมไปก็โป่งไปขึ้นไปทางบ่อ
ก็ยายก็มาเปลี่ยน
อ๋อ
โพงนครหลวงนู่นเป็น
อย่างนี้ก็แข็งแรงทีเนี่ยออกกำลังกายทุกวัน
เป็นมั่งอะไรวะ เจ็ดสิบแล้ว
<laughs> โอ้เจ็ดสิบวะเหรอโอ้โหทำไมเก่งจัง
เจ้าพระยาจะไม่ผ่านมาทางนี้จะผ่าน
เจ็ดสิบยังหาตังค์ได้อีก
คูเมือง
โอ้ก็ยังไปได้แล้วเรา
เก่งมากเลยอ่ะ
นั่งไปเรื่อย
ใช่นี่คือคลองเมืองคลองเมืองที่ว่า
โอ้บางคนเจ็ดสิบเนี่ยเขานอนแล้วนะ
ๆเออ
ล้มมอนนอนเสือ
เนี่ยพยายามตัวนี้ไง
พม่าอยู่
<laughs> เหรอ
ว่าเราต้องออกกำลังเราอย่า
ฝั่งวัด
เออเก่งเก่ง
ไปตามใจเขา
โอ้ยเจ็ดสิบยังหารายได้ได้อีก
ตามใจ
เมืองเนี่ย
แล้วเดี๋ยวนอนยาวเลยนะของ
วังอยู่ฝั่งนี้
ยัง
ก็เป็นปวดเมื่อย
เจ็ดสิบยังมีรายได้อีกเนาะเก่งเนาะ
คูกันศัตรูไว้
ก็กินยาบ้างอะไรบ้าง ตามมาให้มันสนุกสนานนะ
อืม
แต่สุดท้ายก็แตก
ตีห้าถึงหกโมงเย็นโอ้
เพราะว่าอยุธยาไม่ใช้ปูนปลาเสือเขาว่า
คนข้ามก็เรื่อยๆใช่ไหมคุณยาย ถึงแล้ว ถึงแล้วท่านผู้ชม วัด วัดมณฑป วัดมณฑป อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดอยุธยานะครับ วัดมณฑป เราจะเข้าไปดูข้างในกัน อ๋อมีให้อาหารปลาด้วยเหรอ มีให้อาหารปลาด้วยแต่ไม่รู้ไปตรงไหน ไปก่อนแล้วกันเข้าไปข้างในก่อนแล้วกัน
จ้า
นี่เป็นบริเวณด้านหน้าวัดนะท่านผู้ชม วัดมณฑป นี่จะเป็นน่าจะเป็นศาลาเก่า ศาลาโบราณ
แล้วตอนเช้าเขาปล่อยมาแล้วไงปล่อยมาแล้วร่อน
อ๋อเมื่อกี้ผมเดินไปทางนั้นหมาเต็มเลยเขาเห่าเต็มเลย
เดินไปได้ ไอ้พวกนั้นเห่าอย่างเดียว ไอ้ไอ้ฝูงที่อยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
ไอ้ตรงเนี้ยมันจะมาลุมเลย
เหรอ โอ้
เดี๋ยวรอแป๊บเดี๋ยวไปเอากุญแจก่อน
ครับ
ไหนๆมาแล้ว
ขอบคุณครับ ผมก็เกรงใจหรออาจารย์
เฝ้าเครื่องให้ด้วย ไม่ต้องเกรงใจ
<laughs> เดี๋ยวผมจะขโมยเครื่อง <laughs> ผมจะขโมยเครื่อง อันนี้จะเป็นโบสถ์นะท่านผู้ชม พอดีท่านอาจารย์ ที่วัดนี้ท่านกำลัง ไปเอากุญแจมาเปิดให้ <laughs> สิทธิพิเศษ เพราะว่าท่านบอกว่า มาเที่ยวผิดวัน วันนี้ไม่มีคน <laughs> มีมีมาอยู่คนเดียว ท่านบอกว่ามันเที่ยวผิดวันท่านก็เลยปิดประตูไว้ ทีนี้ท่านก็เลยว่า ไหนๆก็มาแล้วก็เดี๋ยวจะมาเปิดประตูให้ ให้เขาไปไหว้พระในโบสถ์ อันนี้ก็เป็นบริเวณโดยรอบนะท่านผู้ชม โอ้วัดนี้ก็เก่าเหมือนกันนะท่านผู้ชม มีโรงเรียน ปริยัติธรรมด้วย ตั้งแต่สมัยไหนตั้งแต่โอ้หลายร้อยปีมาแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะท่านผู้ชม โรงเรียนปริยัติธรรม ว่าจะไปวัดแคอยู่ติดกันนี่แต่ว่าได้ยินข่าวว่าหมาเยอะ ถ้าหมาเยอะก็คงไม่ไปเพราะว่าอันตราย เห็นอาจารย์ท่านบอกว่าบางทีหมาจะมาลุม ก็ไม่ไหวนะอย่างนั้น ก็น่าจะไม่ไป <laughs> เดี๋ยวเราก็มาถ่าย มาไหว้พระ ไหว้พระเอ่ออุโบสถนี้แล้วก็ ถ่ายบริเวณแถวๆนี้ก็แล้วกัน
ต้นไม้เมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
มันดัง ดีนะมันอยู่หน้าวัดเนี่ย ถ้าอยู่ข้างหลังนี่กุฏิพระทั้งนั้นเดี๋ยวเขาด่า
อ๋อใช่ใช่ ช่วงเทศกาลนี้คนมาเที่ยวเยอะไหมอาจารย์
ส่วนใหญ่ก็ไปวัดแคกัน
เออวัดแคผมก็อยากไปนะแต่ผมก็กลัว ว่าจะไปดูเจดีย์เจดีย์เก่า
เจดีย์เก่า วัดแค
เออเจดีย์เก่า โอ้ต้องเปิดกี่ชั้นเนี่ย <laughs> โอ้ยเปิดก็ยากปิดก็ยาก
อ้าวพระ พระข้างในพระศักดิ์สิทธิ์นะมั้ง
แล้วครับ ผมโชคดีนะเนี่ยมาเจอ <laughs> ได้ไหว้พระศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์เพราะว่า กลัวหนีไปเที่ยวไง
ก่อนนี้ไปเที่ยว
เออกลัวพระประธานหนีไปเที่ยว
ไม่แต่ถ้าพระประธานถ้าเขา องค์ไหนที่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆเนี่ยท่านไปเที่ยวเองได้นะ ท่านไปเอง
กลัวหนีไปเที่ยวเลยนะ
โอ้ยสองชั้นสามชั้นนะ
เปล่า เพราะเขา หล่อพระประธานเขาใช้ทองเหลืองและทองคำหล่อ
อ๋อ โอ้วันนี้โชคดีนะเนี่ย ผมก็ไม่ไม่คิดว่าจะมาเปิดให้เพราะว่าถ้าไม่มีถ้าไม่เปิดมันก็จะเดินถ่ายๆแถวนี้ก็ก็คงกลับเพราะว่า
โยมเข้าวัดเนี่ยโยมถามพระเลย
เหรอ
เห็นพระถามพระเลย
ผมก็กลัวหมา
นั่นแหละพระช่วยได้
หมาเยอะมาก
หมาวัดเนี่ยพระช่วยได้
<laughs>
แต่หมาบ้านพระช่วยไม่ได้หมาตัวใครตัวมัน
ครับ ตัวใครตัวมันโอ้วัดนี้เก่าแล้วเนี่ย ตั้งแต่พศสองพันเท่าไหร่ห้าสี่ร้อยโอ้ เป็น
มันเก่ามากกว่าที่โยมคิดเลย
หลายร้อยปีนะนั่นน่ะ
นี่ถ้าไฟไหม้จบตรงนี้ ไฟไหม้นี่ไม่ต้องเห็น
ครับเป็นไม้ใช่ไหมครับเนี่ย
หากุญแจไม่เจอ
อ๋อ
หลายลูกจับ
หลายลูกตายตาย
หลายดอกจับ นี่ขนาดเปิดประจำนะเนี่ย จำไม่เคยได้
<laughs>
ข้างในจะรกหน่อยเพราะว่า ช่วงช่วงฝนตกเนี่ยจะเก็บของมาหลังคามันรั่วไง
ไม่เป็นไรครับ อืม แล้วพระที่นี่เขาศักดิ์สิทธิ์เรื่องอะไรครับขอขอพรเรื่องอะไร
ไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์แล้ว คนมาขอไม่งั้นเนี่ยขอขอไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้พอได้ก็บอกว่าศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ <laughs> เหรอ
มันแล้วแต่อยู่ที่บุพเพสันนิวาสของคนเราหรอก
แล้วแต่นะ
กรรมที่กรรมดีที่เคยทำมาชาติที่แล้วอะไรเงี้ย
อืม เปิดแค่นี้ก็พอมั้งอาจารย์ไม่ต้องเปิดหน้าต่างหรอกเกรงใจอาจารย์
เปิดไฟให้
เดี๋ยวผมเผื่อไม่มีใครมาเกรงใจอาจารย์นะ
ไม่มีไม่มีคนมาคนธรรมดา
อันนี้เป็นพระชื่อพระอะไรท่านอาจารย์
พระสุนทรสัตยะสิงหราชมหามุนีสิริพันธปาลัง
โอ้ทำไมชื่อยาวจังผมจำไม่ได้
อาตมาก็ไม่ค่อยอยากจะจำแต่มีแต่คนถาม
<laughs> จำชื่อไม่ได้ ยาวเหลือเกิน วันนี้โชคดีนะครับได้มาไหว้พระ พระประธานนะครับองค์สวยมากเป็นเป็นทองคำผสมทองเหลืองนะครับ เนี่ยแต่ชื่อพระยาวๆจำไม่ได้ พระสุนทรอะไรสักอย่างหนึ่งศรีหราช มหามุนี พระสุนทร อะไรสักอย่างนึง <laughs> เดี๋ยว ทำบุญหยอดตังกัน หยอดเงินก่อนครับ สาธุมีโอกาสได้มาเที่ยว อันนี้ชื่อพระประธานนะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ชื่อพระสุนทร สักยะสีหสีหราชมหามุนีนะครับ วัดมณฑปนะครับท่านผู้ชม วันนี้โชคดีท่านอาจารย์มาเปิดให้นะครับปกติเขาจะปิดไว้ เพราะว่าไม่ค่อยมี นักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่ค่อยมีคนมาทำบุญ ก็จะปิดไว้แต่วันนี้โชคดีท่านมาเปิดให้ เปิดประตูตั้งหลายชั้นก็จะก็จะได้เข้ามาดู
สองสี
อืม่
สองสี่เก้า
แต่พระใหม่ก็สวยนะอาจารย์
อะไรวะสองสี่เก้าเจ็ด
พระใหม่ สองสี่เก้าเจ็ด
ใช่
มีอีกองค์หนึ่งเหรออาจารย์
นี่องค์นี้ แต่ถึงได้บอกวัดนี้เก่าที่โยมคิด
อ๋อ
ล็อกก่อนล็อกล็อกก่อน
อ่าล็อกให้เรียบร้อย
ล็อกก็เบื่อเบื่อล็อกเบื่อเปิดเบื่อ
<laughs>
นี่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่ค่อยอยากเปิด
อ๋อ
วันธรรมดาวันธรรมดาไม่ค่อยมีคนมา
ไม่ค่อยมีคนมาใช่ไหม
แล้วเวลามันเปิดมันหลายชั้นหลาย
อ๋อ
ขั้นตอน
หรือว่าเป็นเพราะว่าเขามาเราไม่เปิดเขาเลยไม่มากัน คล้ายๆว่ามาแล้วเห็นปิดตลอดเขาก็ไม่กล้าบอกพระอย่างเงี้ย ไม่
ก็นี่ไงถึงได้บอกเข้ามาบุกวัดเนี่ยเจอพระถามพระอะไรไหว้พระได้ไหมบางทีบางที่เขา
อ๋อ
เขาให้ไหว้แต่เขามีเหตุต้องปิด
อ๋อ
อะไรเงี้ย
ครับ
อย่างอย่างเงี้ยอย่างอาตมาดูแลแต่อาตมาต้องทำนู่นทำนี่ไง
ครับ ถ้าผมไม่เจออาจารย์ผมก็ไม่กล้าเรียกผมก็ ผมก็เดินเดินเดินผ่านผมก็กลับ
ถามได้ถามพระแถวนี้ได้
อืม
พระที่นี่เขาก็จะรู้ว่าใครถือกุญแจแล้วเขาก็จะบอกจะเรียกให้
อ๋อ อันนี้เป็นสี่เหลี่ยมนี่อะไรครับอาจารย์
ก็เนี่ยหรือพาเขาไปไหว้
อ๋อนี่เหรอเขาเรียกอะไรวิหารหรือโบสถ์หรือเป็นอะไรเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไร
เป็น เป็นวิหารเป็นวิหาร
วิหารเหรอ
แล้วเจดีย์นี่เจดีย์เก่านะแต่สร้างครอบมา
อ๋อสร้างครอบไว้
เก่าเก่ามากเลยเจดีย์เขาเดิม
อืม
เมื่อกี้เรียนชี้ให้ดูรูปในโบสถ์มันมีรูปอยู่ นอนนอนหน้าปากน้ำมันก็มาถ่ายไว้ เออเขาเคยมาถ่ายไว้แล้วก็ปิดหนังสือลง
อ๋อ
เป็นเจดีย์ที่หาดูยาก
เจดีย์หาดูยากใช่ไหมอาจารย์
ก็เป็นซุ้มแปดเหลี่ยมเงี้ยแล้วมีพระอยู่ประจำตรงนี้
อ๋อ อันนี้ครอบสร้างครอบไว้เนาะ
เดิมเป็นโบสถ์เก่าตรงนี้
อ๋อ วิหารหลวงพ่อโต
แล้วพอรื้อโบสถ์เก่าออกก็สร้างโบสถ์ใหม่ก็ต้อง พระประธานยังอยู่ไงก็เลยต้อง
อ๋อ
ระวังหมาด้วยนะเดี๋ยวมันได้ยินเสียงแจ๊กมันก็จะเห่า
อุ้ยแล้วผมจะเดินไปคนเดียวได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่หมาตรงนี้หมาตรงนี้
อ๋อ
อันนี้ก็จะสู้กันครับ บ้านพระคุมไม่ได้
อ๋อโอ้นี่โอ้นี่เก่ามากเลยอ่ะ
อ๋อเก่ากว่าที่โยมคิด
โอ้ อันนี้มีชื่อพระไหมอาจารย์
ไม่มี
ไม่มีชื่อพระ
เขาเก่ามากเราไม่รู้ว่าชื่อเดิมชื่ออะไร
องค์องค์ใหญ่มากเลย สาธุ โอ้นี่ไงที่เขาว่าพระอึดอัดใช่ไหม
อ่า
ใช่ไหม
ใครบอก
ผมดูในในนั่นน่ะ
ผู้หญิงเป็น ยูทูบเบอร์เขาบอก
เออเออเขาบอกพระอึดอัดเขาบอกทำไมอึดอัดเขาบอกอ๋อมันแคบแคบ
เขาไม่เคยจะมาถ่าย
เหรอ
เขาเขาไม่เคย
อ๋อ
เขาไม่เคยมามาเจออาตมา
นี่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 เขาเรียกพระอึดอัดเพราะว่าเข้ามาแล้วอึดอัดมากเลยใช่ไหมเพราะว่ามันมันมันเป็นสถานที่มันเล็กเนาะ เออโชคดีโชคดีได้มาเที่ยว ได้มาดูพระอึดอัด เป็นพระเก่ามากเป็น น่าจะเป็นเนื้อปูนนะท่านผู้ชม เนื้อปูนแล้วก็เคลือบด้วยสี เหมือนสีทองคำอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยพระอึดอัด เห็นเห็น เอ่อได้ยินชื่อเสียงว่าเป็นพระอึดอัดเพราะว่าเข้ามาแล้วจะอึดอัด หาทางเข้าทางออกยาก นี่จะเป็นด้านหลังนะท่านผู้ชม อ๋อด้านหลังเข้าไม่ได้ดูเข้าได้แค่นี้ เพราะว่าเรามีกระเป๋าด้านหลัง ด้านนี้เข้าได้ อ่ะถ้าด้านนี้ได้ ท่านผู้ชม องค์ใหญ่องค์สวยมากแต่แต่ไม่ไม่ไม่ทราบชื่อนะเพราะว่าเป็นพระที่ หลายร้อยปีละ ได้ยินข่าวว่าชื่อพระอึดอัดนะท่านผู้ชมเพราะว่าเข้ามาแล้วมันที่แคบๆอ่ะอึดอัด แคบๆ โชคดีโชคดี อันนี้เป็นด้านหลังนะท่านผู้ชม พระเก่ามาก พระอึดอัด
ถ้าเราเดินเฉยๆเรา
มันก็ป้องกันตัวมันเหมือนกันเนาะ
หรือถ้ามันมาลุมเราก็อยู่เขา เขาไม่รู้เขามาไหว้ เดินมาตรงเจดีย์แล้วเจอหมาบ้านนี้ไล่
หรือเปล่าอาจารย์ไม่เปิดไว้เขาเลยนึกว่าปิดตลอดเขาเลยไม่มา
ไม่บางทีเปิดไว้ทั้งวันก็ไม่มีคน
เปิดไว้ไม่มีคนมาแล้ว
<laughs> เหรอ
มา
ก็พระน้อยด้วย
เออ
เขาห่วงเนาะ
เพราะถ้าเปิดปุ๊บท่านก็ต้องมานั่งเฝ้าอ่ะ
อ๋อต้องนั่งเฝ้า
อ่า
เพราะว่าพระองค์ใหญ่เดี๋ยวเขาจะยกไปใช่ไหม
มันมีมันมีองค์รองจากใหญ่ไง
<laughs> เออ เดี๋ยวองค์ใหญ่แล้วท่านจะมีคนยกไปซะแล้ว ก็เลยต้องมาเฝ้าใช่ไหม